เอาละครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ JOHN GAMEONLINE แล้วก็อยู่กับไลน์เกมเศรษฐีกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นทางด้านของอีเวนต์ใหม่กันเนาะ ก็จะเป็นแหวนป้องกันเบ็ดเสร็จเนาะ เรามาดูทางด้านของความสามารถกันเลยดีกว่าเนาะว่าความสามารถอะไรกันบ้าง ก็สำหรับความสามารถนะครับ ก็จะเป็นโอกาส 60% นะครับ ป้องกันการดวงโจมตีเนาะ และป้องกันการดึงนะครับ ก็จะเป็นเหมือนยังไงอะ <coughs> เหมือนโล่หรือเปล่า เหมือนหมวกเกี้ยวหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเขียนคล้ายๆกันอะเนี่ย อย่างอันนี้ก็ป้องกันการดวงและการดึงเนาะ ก็จะเป็นน่าจะคล้ายๆกันอะแต่หมวกเกี้ยวน่าจะเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเนาะ ก็ 60% นะครับป้องกันการดวงและการดึงเนาะ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยกเว้นค่าผ่านทาง 2 ครั้งเนาะ ก็ผมว่ามันก็ดีอยู่แหละ ก็ป้องกันด้วย แล้วก็มีการ์ดดำด้วยเนาะ ก็โอเคอะ เหมือนป้องกันบวกกับโกเลมเนาะ ก็มาดูทางด้านของการทำอีเวนต์กันดีกว่านะ ก็จะเป็นหาไม้นะครับ ไม้เอครับ วิญญาณไอรินเอกับวิญญาณนาเดียเนาะ กับของเพยเพยเนาะ A บวก น่าจะยากอยู่นะผมว่าดูๆละ ถ้าได้ตามนี้เนาะ เราก็จะมาแลกเป็นผงสีทองเนาะ ผงสีทอง 4 ชิ้นนะครับ มาแลกทางด้านของแหวนป้องกัน ก็จะปิดเว้นส่วนผงสีทองอันนี้ก็ ถ้าได้ 1 ชิ้นเนาะ เราก็จะสามารถแลกเพื่อสุ่มไอเทมพวกนี้ได้เลย วัตถุดิบไม่หายนะครับ กดรับได้เลย ก็มีหมวกเหล็กเนาะ โดนก๊อปปี้กับดักสปายอะไรต่างๆในนี้ ก็โอเคอยู่นะ ผมว่า แล้วอีกอย่างก็มีนี่มาด้วยนะครับ ก็จะเป็นก้อนทองเนาะ จะได้1ชิ้นแรกลูกอมดาว 30 เนาะ 3 ชิ้นรับ100เพชรฟรี แล้วก็ 5 ชิ้นแรกออฟ มาดูออฟกันเลยดีกว่าว่าออฟอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ออฟมันน่าจะอยู่ข้างล่างสุดเนาะ เพราะว่ามันออฟมาใหม่ นี่ครับก็จะเป็นเบิร์น28เนาะออกกรอบ85ครับแล้วก็มุดหลุม 15% 20% ตกพื้นที่เราไปเที่ยวรอบโลกแล้วก็ 45% นะครับ การ์ดดวง2ใบ ก็ไม่เท่าไหร่นะ เวนนี้ผมว่าใครที่มีเพชรน้อยควรผ่านได้เลยนะครับก็ ที่ก็ไม่น่าจะสำคัญสักเท่าไหร่ไม่น่าจะดีด้วย มา เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะผมว่าก็นานแล้วแหละ เดี๋ยวขอ เปิดพวก กล่องพวกนี้ก่อนเนาะ วัตถุดิบจะออกไหมไม่ออกเลย ยังไม่ออกนะครับ อือหือ ไม่ออกอะ อะไรเนี่ย ไม่มาเลยครับ ยังไม่มา ไม่มาเลยครับ เรามันเริ่มใช้เพชรกันเลยดีกว่านะครับ ก็งบตอนนี้มี 4,500 เนาะ ผมไม่รู้ว่าต้องใช้เพชรสักเท่าไหร่ น่าจะใช้เยอะอยู่แหละ มาเริ่มกันเลยดีกว่า 50 เพชรแรกนะครับ ยังไม่มาเนาะ โอ้โห ไม่มาเลย มันยังไม่มา เฮ้ย มาแล้วครับ ไมโครโฟน A เนาะ เดี๋ยวผมว่าผมลองสุ่มตรงนี้ดีกว่า ร้านค้าลึกลับอะไรมาขายอะวัตถุดิบนะครับ 29อะ ไม่มาเลยอะ เฮ้ย มาแล้ว 1 ชิ้น มาแล้วครับ ไม่หรอ เฮ้ย ออกรัวๆ ออก3ชิ้นเลย อือหือ ตอนนี้ผมขาด น่าจะเป็น เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ขาดพยานอัญเชิญเนาะ แล้วก็ของเพ่ยๆเนาะ ยากอะเวนนี้ผมว่า แล้วจี้ก็ไม่เท่าไหร่ด้วยนะ ไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่เลยอะ ผมว่าเก็บเพจไว้ดีกว่านะครับ ผมว่า แต่นี่ผมก็สุ่มให้ดูเนาะว่า มันออกยากไหม พยันมาแล้ว ไม่มาเลยอะ มาต่อกันเลยดีกว่า พยันมาแล้วครับ เราขาดอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ขาด เอบวกเนาะของเพเพ่ ต้องมาแล้วแหละ อือหือ ไม่มาเลยอะ จะยากไปไหนเนี่ย ไอ้วัตถุดิบเพ่ยๆนี่ออกยากจังอะ ไม่โผล่มาเลยอะ คือต้องลุ้นให้ออกแสงอย่างเดียวเลยอะ ถึงจะได้มันมา เนี่ย พอออกแสงก็ได้เอสอะ โอ้ เอ้ยมาแล้ว ชิ้นหนึ่ง ดูดิผมหมดไป 1,500ได้อะผมว่า เพิ่งได้มาชิ้นเดียวเองนี่ครับเราก็กดรับไปเลยเนาะ มันไม่หายนะครับเฮ้ย ได้เข็ม ก็โอเคอยู่นะแต่ผมมีละ ผมอยากได้ไอ้หมวกป้องกันมากกว่ายังไม่มีเลยอะไอ้หมวกป้องกันอะ เราขาด S อีก3ชิ้นเนาะเราก็น่าจะปิดแล้วแหละถ้า S อีก3ชิ้น ได้ไมโครโฟนมา1อะ ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห S2 เลย เพื่อนๆ ปิดกันเท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะ ส่วนของผมก็ตามคลิปนี้เลย <laughs> ผมก็สุ่มเนี่ยมันไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่อ่ะ ดูดิ นี่ก็หมดไปเยอะแล้วนะ ไอ้ A บวกอะมันออกยากอะ ไอ้อย่างอื่นนี่มันพอหาได้อยู่นะเพราะว่ามัน ไอ้ A บวกนี่ต้องลุ้นให้มันออกให้มันออกแสงอย่างเดียวอะ ออกแสงแล้วเราก็ต้องลุ้นว่ามันจะได้ไหมเนี่ยเพิ่งได้มาชิ้นหนึ่ง อือหือ เฮ้ยไม่มาหนึ่งละ ไม่มา2 3ละ เฮ้ยอย่าเพิ่งชวนดิทำคลิปอยู่ ตอนนี้ผมขาดน่าจะขาดไอ A บวกเพื่อนๆเนาะ มันยังไม่โผล่มาเลยอ่ะมันโผล่มาแค่ชิ้นเดียวเอง เดี๋ยวผมจะสุ่มให้มันเหลือสัก1,000เพชรละกันเอาไว้ลงลีกเพชรหน่อยสัก1,000เพชร มาดูกันเลยนะครับว่าเราจะสุ่มได้ไหม เหลือพันสุดท้ายละ อือหือ มันไม่ค่อยจะออกแสงสักเท่าไหร่เลย โอ้ย ทำไมมันยากจังเนี่ย ดูดิ มันได้แต่พวกวัตถุดิบ A ทั้งนั้นเลย ไอ้ A บวกมันไม่ค่อยออกอะ เอาเข้าไป ไม่มาเลย อือหือ โอ้โห ดูวัตถุดิบผมเพียบเลยตอนนี้ มีลูกเต๋ามาใหม่ไหม ไม่มีเนาะ เออ เหลือ300สุดท้ายแล้ว เอ้ย มาแล้วชิ้นหนึ่งครับ อือหือ โอ้ย เพิ่งโทรมาดิ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน